เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในยุค Hi5 นั้นเราต้องถ่ายรูปแอ๊บแบ๊วกันด้วย ไปหาคำตอบกันครับ ย้อนกลับไปในช่วงต้นยุคถึงกลางยุค สองพัน โซเชียลมีเดียชื่อดังในยุคนั้นอย่าง Hi5 เนี่ยเริ่มเข้ามาให้พวกเราได้ใช้กัน และเรียกได้ว่าในยุคนี้เราได้ใช้โซเชียลมีเดียกันอย่างเต็มตัวเลยละครับ และถ้าหากเราเข้าไปดูโปรไฟล์ของใครหลายคนเนี่ยยังไงก็ต้องเจอภาพที่มีลักษณะคล้ายกันนั่นก็คือ มีความแอ๊บแบ๊วมุมกล้องเป็นเอกลักษณ์ compose หรือองค์ประกอบของภาพเนี่ยจะคล้ายๆกันแหละครับ ทั้งทรงผม การแต่งหน้า การจัดวางภาพ และจากที่ผมและทีมงานเนี่ยได้ลองวิเคราะห์ถึงเหตุผลที่ภาพถ่ายเหล่านั้นมันออกมาคล้ายกัน ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ข้อแหละครับ ข้อแรก วัยรุ่นยุคนั้นได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมหลากหลายช่องทาง จนเกิดเป็นวัฒนธรรมย่อยหรือ subculture โดยในยุคนั้นหนึ่งในวัฒนธรรมที่ส่งผลต่อหลายสิ่งหลายอย่าง ในชีวิตวัยรุ่นไทยนั่นก็คือ วัฒนธรรมเคป๊อปจากประเทศเกาหลีใต้ และ J-pop จากประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะด้านการแต่งกายดูจะมีความน่ารักสดใสคิคุอโนเนะซึ่งวัยรุ่นในยุคนั้นเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากหลายช่องทางนะครับทั้งสื่อบันเทิงอย่างเพลง ละครต่างๆ รวมไปถึงอิทธิพลจากนิตยสารวัยรุ่นมากมาย ที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยอย่างคับคั่ง จนเกิดเป็นเทรนด์ที่วัยรุ่นไทยนั้นทำตามกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง ต่อมาคือเรื่องข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยี ที่ในยุคนั้นกล้องกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาทำให้เรื่องความละเอียดของภาพนั้นยังไม่ได้สูงมากนัก กล้องทั่วไปนั้นยังไม่สามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี ครั้นจะไปเข้าสตูดิโอหรือจะซื้อกล้องแพงๆมาถ่ายภาพให้มันแหลมโบ๊ะไปเลยเนี่ยก็อาจจะต้องลงทุนกันมากหน่อยนะครับสุดท้ายก็หนีไม่พ้นการพึ่งพากล้องที่เรามีอยู่ ซึ่งไอการจะถ่ายภาพตัวเองหรือเซลฟี่ให้รอดไปได้นั้นเนี่ยมันก็มีมุมกล้องอยู่ไม่กี่มุมแหละครับ และไอ้มุมที่มันฮิตทำให้เรานั้นรอดกันมาได้ทุกคนมันก็หนีไม่พ้น มุมเงย ยกกล้องสูงขึ้น เอียงรับกับใบหน้าเล็กน้อย แก้มป่องนิด บิดรูปปากหน่อย ก็อย่างที่เราคุ้นเคยกันในยุค Hi5 นั่นแหละครับ ซึ่งเรื่องนี้ใครที่ผ่านยุค Hi5 มาเนี่ยก็จะรู้ดีแล้วครับ ว่ามุมกล้องนี้เนี่ยมันรอดทุกคนจริงๆ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูรูปผมในยุคนี้สิครับ กูทำไปได้ไงวะเนี่ย ส่วนข้อสุดท้ายนั้นเกี่ยวข้องกับกระแสและภาพลักษณ์การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่า Hi five ในยุคนั้นเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้อย่างเรา ได้สร้างสรรค์หน้าโปรไฟล์ของตัวเองได้เต็มที่ เปรียบเสมือนเป็นเวทีโชว์ตัวตน ยิ่งภาพที่เราอัปโหลดเข้าไปนั้น มีความกิ๊บเก๋ยูเรกามากเท่าไหร่ มันก็อาจจะได้รับการยอมรับจากผู้คนในสังคม ที่ตื่นเต้นกับการเปิดกว้างของโซเชียลมีเดียยุคแรกๆ อย่าง Hi five แล้วมันก็อาจทำให้เรานั้นเป็นที่สนใจ มีคนชื่นชอบ มีผู้ติดตาม ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากๆ ในยุคนั้นเลยแหละครับ แต่สุดท้ายแล้วจะด้วยเหตุผลใดก็ตามที่ทำให้รูปใน Hi5 ของเรานั้นออกมาคล้ายๆกัน มันก็ไม่ได้หมายความว่าโซเชียลมีเดียในยุคนั้นเนี่ยมันไม่จ๊าบนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นกระแสจากทั้งในไทยและได้มาจากต่างประเทศ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีมันยังไม่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ แต่ทุกอย่างมันผสมผสานกันได้แบบพอดิบพอดีเลยละครับ จนมันทำให้ยุค Hi5 มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และถ้าวันนี้เรากลับไปเปิดดูรูปเก่าๆ ก็เป็นต้องอมยิ้มปนเขินกันทุกคนแหละครับ และก็ต้องยอมรับเลยว่ามันคือหนึ่งในความทรงจำที่โคตรเจ๋ง แล้วมันก็ทำให้เรื่องนี้อย่างจ๊าบเลยครับ